สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันเป็นประจำนะครับ วันนี้ก็มีแนวคิดดีๆ ทัศนคติดีๆนะครับ การพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะครับ เก่งแบบฉบับของตัวเองมาฝากกันเป็นประจำนะครับ วันนี้ก็นำเสนอในส่วนของการเตรียมตัวพูดในที่ชุมชนนะครับ เราควรเตรียมตัวยังไงครับ เวลาเราจะไปพูดในเวทีต่างๆนะครับ ในชุมชน ใน เวทีอื่นๆที่เราที่เราได้รับรับเชิญไปนะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ การพูดคืออะไรก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราจะมา ทำความเข้าใจว่าการพูดนะครับ ก็คือกระบวนการถ่ายทอดความคิดนะครับ และก็ความรู้สึก ที่เราอยากจะสื่อถึง ผู้ฟังนะครับเนาะและก็และก็ประสบการณ์ของผู้พูดไปไปสู่ ผู้ฟังนะครับ แล้วก็โดยอาศัยถ้อยคำน้ำเสียงท่าทางในการสื่อสื่อความหมายต่างๆนะครับอ่ะอันนี้คือการพูดนะครับ หลักการของการพูดนะครับ เราควรมีหลักการยังไงนะครับ เราควรมีหลักการยังไง เราควรมีลักษณะ แบบไหนนะครับนะถึงจะ พูดไปแล้ว ทำให้ดู เป็นมืออาชีพนะครับทำให้ดูน่าเชื่อถือนะครับ ก็คือหนึ่งเราควรพูดคล่องไม่ติดขัดนะครับ พูดชัดไม่คลุมเครือ พูดให้ผู้ฟังไม่น่าเบื่อ พูดแล้วเชื่อถือได้นะครับ อันนี้ก็คือหลักการ อของการพูดนะครับ แล้วก็เราควรเปิดเรื่องเรื่องและก็ คำนำหรือว่าควรมีเทคนิคยังไงนะครับ การเปิดเรื่องที่จะพูดเนี่ยเราควรมีเทคนิคการนำเสนอนะครับเราควร จะอ้างประวัติความเป็นมานะครับแล้วเรื่องที่เราจะพูดนะครับว่ามันเป็นเป็นเป็นไปเป็นมายังไงนะครับ อ้างตัวผู้พูดเองนะครับ ก็คือด้วยการแนะนำตัวยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายไปนะครับ ก็อารมณ์ขันสอดแทรกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าเป็นการแนะนำตัวสั้นๆนะครับเนาะแล้วก็ไม่ควรที่จะแนะนำตัวยาวเกินไปนะครับ เพราะว่า คนที่เขาจะฟังเราเนี่ยเขาเขาอยากอยากจะรู้ว่ามันมันมีอะไรนะครับ เขาก็อยากจะเข้าเนื้อหานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าอย่าไปแนะนำตัวยาวเกินไปนะครับ แล้วก็เราก็สามารถอ้างสุภาษิตนะครับคำพังเพยนะครับคำกินใจสะดุดใจต่างๆคำกรอะไร ที่มันซึ้งนะครับ พูดไปปุ๊บเขาติดใจเลยเนี่ยอันนี้ก็คือ เราสามารถที่จะนำมาปรับใช้ได้นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็นำเหตุการณ์ปัจจุบันมาเล่าเชื่อมโยงกันนะครับเนาะเราอาจจะเล่า ย้อนอดีตนะแต่เราสามารถเชื่อมโยงปัจจุบันมาเล่าเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราจะพูดไปได้นะครับ แล้วก็ใช้คำถามให้คิดนะครับเนาะแล้วก็โยนคำถามให้เขานะครับกระตุ้นความสนใจนะครับเนาะ อ่าแล้วก็พูดถึงความดีพูดยกย่องสรรเสริญผู้ผู้มีอุปการะคุณผู้บุกเบิกในโครงการนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ที่ขาดไม่ได้ก็คือชวนหัวเราะนะครับชวนตลกขำขันนะครับเล่าตลกให้ขบคิดอะไรต่างๆนานานะครับเนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือพูดตรงไปตรงมานะครับอย่าอ้อมค้อมนะครับพูดพูดจริงจังจริงใจนะครับเนาะอย่า อะไรที่มันไม่จริงอย่าไปพูดนะครับเนาะตรงไปตรงมานะครับเนาะ ครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถ การทักทายนะครับเนาะแล้วก็อีก อย่างหนึ่งที่อยากจะเสริมก็คือ เราต้องเตรียมตัวยังไงนะครับเนาะ ก็คือ เราต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ มีความเชื่อมั่นในตัวเองครับอันนี้แน่นอนนะครับถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย มันก็จะไม่เป็นของตัวเองมัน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 เวลาเราจะไปพูดกับคนเยอะๆนะครับมันก็จะออกนะครับออก อ่าคือสีหน้าท่าทางเราจะออกนะครับถ้าเราไม่เป็นตัวตัวเองนะ มันก็จะสื่อประเด็นที่ที่เราพูดออกมาเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับไม่ไม่เอ่อไม่ประทับใจนั่นเองนะครับก็ถ้าเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยก็ไปฝึกก่อนนะครับค่อยๆฝึกไปนะครับอ่าอย่างคลิปแรกนะครับที่ลงไปก็ก็มีวิธีการแต่ละอย่างแต่ละอย่างอยู่นะครับ อ่าก็คือหนึ่งต้องมีอ่านะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับกล้าแสดงออกนะครับเนาะ แล้วก็จะช่วยให้ผู้ฟังเนี่ย เข้าใจแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับ อ่าก็คือ การเตรียมตัวนะครับการเตรียมตัวหรือว่า อ่า ที่เราอ่า จะ ไปพูดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะเนาะก็คือหนึ่งนะครับอ่า เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเราจะไปพูดเรื่องอะไรนะครับเนาะ เราจะไปต้องเข้าใจก่อนว่าจะไปพูดเรื่องจะไปพูดในงานอะไรนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องที่เราจะไปพูดแล้วก็อะไรชัดเจนนะเราเตรียมตัวดีเนี่ย เราก็สามารถไป ไปพูดได้นะครับอย่าง อย่างมั่นมั่นใจนะครับ เพราะว่าการพูดต่อหน้าชุมชนนั้นนะครับ เนื่องจากว่านะครับผู้ฟังเป็นจำนวนเยอะเนี่ย บางทีเราก็ เราไม่รู้ว่าคนฟังนะเขาเขา เขาต้องการอะไรนะครับบางทีเขาก็ตั้งใจฟังบางคนก็แบบ ไม่ค่อยตั้งใจฟังบางคนก็อาจจะโดนบังคับมาอะไรอย่างนี้เนาะบางทีก็ ความคาดหวังแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ เราต้องเตรียมตัวยังไงครับหลักการก็คือหนึ่ง เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับกล้าแสดงออกจะช่วยให้ผู้ อ่าครับแล้วก็ การการที่เราจะไปพูดเนี่ยหนึ่งเราต้อง กำหนดจุดมุ่งหมายก่อนนะครับเนาะให้ชัดเจนว่าเราจะพูดเรื่องอะไรนะครับพูดเพื่ออะไรนะครับแล้วก็ขอบข่ายต่างๆนานา มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็เราก็ต้องวิเคราะห์ผู้ฟังก่อนนะครับ วิเคราะห์ผู้ฟังว่าคนฟังเนี่ย เพศไหนวัยไหนการศึกษาระดับไหนสภาพทางสังคมต่างๆอาชีพความน่าสนใจความมุ่งหวังทัศนคติอะไรพวกนี้ครับมันเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับทำให้เรา ไปพูดแล้วก็ ตรงประเด็นที่เขาอยากทราบได้นะครับ แล้วก็ ขอบเขตนะครับเรื่องที่เราจะไปพูดเนื้อเรื่องที่เราจะไปพูดเนี่ย ประเด็นไหนนะครับให้ชัดเจนนะครับเนาะแล้วก็รวบรวมเนื้อหานะครับจัดเป็นเนื้อหาที่ผู้ฟังรับประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับก็คือ ศึกษาจากการศึกษาค้นคว้าจากการอ่านหนังสือสัมภาษณ์ได้ทุกอย่างกันเราก็ต้องจดอะไรไว้ที่จะเอาไป เอาไปพูดนะครับเนาะ และเพื่อที่จะไม่ไม่หลงเนื้อนะครับไม่รู้ไม่ไม่ไม่ได้ไป ขึ้นเวทีแล้วพูดอะไรไม่ออกอย่างนี้ไม่ใช่นะครับแล้ว แล้วก็เรียบเรียงเนื้อหาเรียบเรียงเนื้อเรื่องนะครับเนาะเราเป็นลำดับไปนะครับเตรียมการใช้ภาษาให้เหมาะสมนะครับกระทัดรัดเข้าใจง่ายนะครับตรงประเด็นนะครับ อ่าอันนี้เป็นต้นนะครับเนาะอ่าก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า เสริมอ่านิดๆนะครับเนาะอ่าจากคลิปก่อนนะครับ อ่าที่เราพูดเรื่องในส่วนของ Public Speaking นะครับเนาะตอนนี้ก็มามาเสริมกันตรงนี้นะครับ อ่าถ้าใครอยากติดตามอะไรเพิ่มเติมยังไงคอนเทนต์เนื้อหาของเราก็จะ อาจะมีวิธีจะจะมี แนวคิดพัฒนาต่างๆนะครับมาแบ่งปันกันในในเนื้อหาในช่วงแห่งนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามถึงตรงนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้ไม่เป็นมีประโยชน์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์และเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอน ในการทำคอนเทนต์ในการทำเนื้อหาเนื้อหาดีๆมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับสวัสดีครับ